เอาจริงเอาจังแล้วนะครับ นี่ครับ อ๋อบอแมน <laughs> มุกมุก นี่ครับ จำหน่ายไก่ชิวกี้เอ้ยจำหน่าย จำหน่ายไก่สวยงามเออ โอ้ย ครับ กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินก้อยเนื้อน้ำกันครับนี่ก้อยเนื้อสูตรหมักขี้เพี้ยนะครับนะโอ้ย กองเขาก็ มาครับกินข้าวเช้าแต่เช้าครับมื้อนี้ นะ อากาศดีๆครับ ฝนตก ของก็เช้าใหม่ๆมากินก้อยเนื้อน้ำกันครับ ก้อยเนื้อหมักขี้เพี้ยบ่ใส่เลือดนะครับ อืม อันนี้เป็นใบมันปู สับ อืม ผมไม่นี่บ้าง ครับ เอาจริงเอาจังแล้วนะครับนี่ครับ อ๋อบอแมน <laughs> มุกมุก นี่ครับ จำหน่ายไก่ชิวกี้เอ้ยจำหน่าย จำหน่ายไก่สวยงามเออ โอ้ยนี่ครับเห็ดโปสเตอร์มาแล้ว ป้ายไว้นิ้ว เดี๋ยวไปติดตาบ้านไว้ ครับกินข้าวกันครับ ผู้ใดสนใจไก่สวยงามก็ติดต่อผมได้นะครับ เข้าไปชมได้ที่เพจ ไก่ชิวกี้ทุ่งสง เพจนั้นมีแต่ไก่นะบ่มีซอยจุนะ <laughs> ก้อยแบบแห้งบ่ใส่เลือดครับ หลายคนก็มักบ่คือกันนะครับ บางคนมักดิบ บางคนมักสุก บางคนมักเลือด บางคนมักบ่ใส่เลือด บางคนมักขม บางคนบ่มักขม มันก็แล้วแต่คนนะครับเนาะ แล้วแต่ว่าผู้ใดมักแบบใดก็ ผูกเรียนตามใจคนอยู่ ผูกอู่ตามใจคนนอนครับว่า สับขนาด เสาร์อาทิตย์ไปใส่บ่ได้ไปใส่ยับเขาจักแค่ผม อยู่บ้านเลี้ยงไก่ มันก็เพลินดีครับเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนั่งเบิ่งไก่กินข้าวกินอาหาร แต่ถ้าเปลี่ยนจากไก่เป็นเด็กๆร้านคาราโอเกะนี่ก็ได้ก็สิดีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้โควิด ร้านคาราโอเกะปิดเบิด ต้องเบิ่งไก่ไปแทนตอนนี้ แซ่บขนาด บอกแล้วกินกับนี่คันมีไงก็ได้ไหมผม โอ้ยเหี่ยวเลยเว้ย แต่ว่ากินข้าวคำใหญ่กินมาได้นะครับกินกับคำใหญ่กินได้นะ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวไง บ่ต้องเกรงใจผู้ใดสิกินคำน้อยคำใหญ่ทำใดก็ได้ มื้อนี้ก็นัดกับลูกค้าไว้เพิ่นสิมาเบิ่งไก่ มาจากพัทลุงครับ พอได้ขายอยู่ครับอาทิตย์ละตัวสองตัวได้ยัง เป็นอาชีพเสริมเนาะ แซ่บขนาด บางคนว่าเฮ็ดหน่อยได้เนาะ บ่หน่อยนะครับกินอิ่มพอดีเลย สุดยอด มาครับ สุดท้ายนี่ก่อนจากไปแล้วก็ฝากไว้นะครับ ฝากเพจนะครับ ไก่ชิวกี้ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ เข้าไปเบิ้งในเพจผมได้ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็บ่ต้องมาซื้อไก่ผมก็ได้ครับนะ ว่าค่าส่งแพงครับ ค่าส่งนี่แพงกว่าไก่ผมบอกให้ เคยสั่งจากกรุงเทพมานครศรีธรรมราชพันหนึ่งค่าส่งแพงครับ ค่าไก่พันห้าค่าส่งอีกพันหนึ่งเป็นสองพันห้าบ่ไหว ถ้าอยากได้ก็ติดต่อผมมาได้ครับ ผมมีหมู่อยู่ทั่วประเทศ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ก็ติด ติดต่อมาได้ผมผมสิได้หา หมู่ที่อยู่ใกล้เพื่อมันสิได้ประหยัดค่าส่งให้นะครับ อันนี้ผมผมก็มีกลุ่มอยู่ภาคใต้ก็มี สร้างอยู่ภาคใต้ก็ได้ มันจะได้ ประหยัดค่าส่งนะครับถ้าไปแต่ตั้งส่งจากอีสานมานี่ก็อูพันกว่าบาทก็บ่ไหวนะครับนะครับสุดท้ายนี้ก็จากไปแล้วขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ได้อามีขอบคุณทุกเมนครับจะพบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ